สวัสดีครับบุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ การเลี้ยงควาย สำหรับผู้ที่ อยากจะเลี้ยงหรือ เลี้ยงให้ถูกจังหวะ ลุงบุญส่งก็จะขอแนะนำว่า ช่วงนี้เหมาะมากนะครับนะที่ ผู้เลี้ยง อยากจะเลี้ยงควายก็ซื้อเลี้ยงช่วงนี้ จะได้จังหวะช่วงของ ราคาควายพอดีครับเพราะว่า ลุงบุญส่ง มีข้อแนะนำว่าการซื้อควายเลี้ยงหรือทำธุรกิจ อะไรก็แล้วแต่เราจำเป็นที่จะต้อง อทำตอนที่ จังหวะ ของสิ่งนั้น ที่ ราคาไม่แพงนะครับนะเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าวงรอบหรือ demand supply demand supply นะครับนะ ความต้องการหรือการผลิต นะการผลิตมากล้นตลาดของมาก นะครับราคาก็ถูก ไม่ว่าผลผลิตอะไรนะครับนะถ้าผลิตกันขึ้นมามากของนั้นก็จะถูกครับ ถ้าของน้อยนะครับนะ ราคาก็แพง นี่ก็วงรอบของการเลี้ยงควายครับเพราะว่า ควายช่วงนี้ราคาค่อนข้างที่จะ ถูก นะครับนะเพราะว่า เท่ากับวงรอบของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ตอนที่ลุงบุญส่งเลี้ยงใหม่ๆก็ราคาควายค่อนข้างที่จะถูกครับเพราะ อะไรครับเพราะว่า เหตุผลที่ลุงบุญส่งเจอและมีประสบการณ์นั้นก็คือ ประเด็นที่ของมากนะครับนะราคาก็ถูก เมื่อราคาถูกผู้เลี้ยงควายหรือผู้ ทำสินค้าอะไรก็แล้วแต่ผลิตออกมามากราคาก็ถูก นะครับนะเมื่อถูก ยิ่งถูก คนก็ ยิ่ง นะครับนะนำสินค้านั้นออกมาขายก็ราคาก็ตกต่ำไปอีก หรืออีกประเด็นหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของ ความต้องการของตลาด ตลาดในประเทศตลาดนอกประเทศ นะครับนะ ก็ ไม่มีกำลังซื้อหรือพ่อค้าอาจจะ ซื้อแล้วนำไปขายก็ไม่ค่อยจะได้กำไร ก็ ไม่ค่อยที่จะอยากเข้ามาซื้อนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้ราคาสินค้านั้นตกต่ำลง ลุงบุญส่งก็จะให้ดูในเรื่องของ สภาพหรือบรรยากาศนะครับนะในบริเวณ ควายที่ลุงบุญส่งปล่อยให้และเล็มเพื่อที่ ให้ควายนั้น ได้อาศัยเล็มหญ้านะครับนะเพื่อ ประทังในเรื่องของอการ อาอยู่รอดนะครับนะเพราะลูกควายของลุงบุญส่งนั้นค่อนข้างที่จะ อ่าหญ้าไม่ค่อยเพียงพอนะครับนะ นี่ก็อีก เป็นปัญหาหนึ่งนะครับนะถ้าน้อยตัวก็ไม่เป็นไรนะครับนะเราก็หาหญ้าที่อื่นเข้ามาเสริมเติมได้นะครับ แต่ของลุงบุญส่งนะครับนะควายหลายตัว จำเป็นที่จะต้อง นะครับนะ อ่า สับเปลี่ยนแปลงหญ้านะครับนะให้และเล็มใน สิ่งที่ อ่า เขา จะพอและเล็มได้นะครับนะเพื่อบรรเทาในเรื่องของการขาดแคลน นะครับนะหญ้าสด นี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ลุงบุญส่งเคยแนะนำไปแต่จะเน้นในเรื่องของ ในเรื่องของช่วงหรือโอกาสนะครับนะผู้ที่สนใจอยากจะเลี้ยงควาย นะครับนะ ลุงบุญส่งก็ขอแนะนำว่า ให้ซื้อในช่วงนี้นะครับนะเพราะราคาควาย นะค่อนข้างถูก ควายพื้นเมืองนะครับของควายไทยนั้น รุ่นนี้นะครับนะที่ลุงบุญส่งให้ดูนี้ สมัยที่ลุงบุญส่งซื้อนั้นก็ราคา ไม่ถึง ห้าพัน ครับ สี่พัน นะครับนะ อ่า แปดร้อยกว่าบาทนะครับนะเพราะลุงบุญส่งต่อรองเขาได้นะครับนะนี่รุ่นนี้นะครับนะที่เขา กำลังที่จะหย่านม นะครับช่วงนี้ราคานี้ ก็ยังหาซื้อได้อยู่แต่ลุงบุญส่งก็ขอให้ เป็นควายตัวเมียนะครับนะ อ่าแล้วก็ซื้อให้เขาเรียกว่า พอฝูงนะครับนะ ตอนที่ลุงบุญส่งเลี้ยงใหม่ๆก็รุ่นนี้นะครับนะ อ่าซื้อเจ็ดตัว นะครับนะ อ่าท่านลองคูณดูนะครับนะเจ็ดตัวตัวละสี่พันกว่าบาท นะครับต่อรองลดเขาได้นะครับนะ อ่าเขาก็ลดให้เขาเอาตัวละห้าพัน นี่ลุงบุญส่ง ราคาช่วงนี้ในตลาดนะครับนะที่ อ่า หลายๆแห่งนะครับนะ ก็ค่อนข้างที่จะ ซื้อได้หาซื้อได้นะครับนะ แล้วถ้าซื้อตัวนี้รุ่นนี้ ก็ขอให้ซื้อนะครับนะ เพศผู้ นะครับนะรุ่นตะกอเอาไว้คุมฝูงนะครับนะไว้เป็นพ่อควาย อ่าเรา อ่า จะเลี้ยงเป็นควายฝูงหรือจะเลี้ยงเป็นควายเนื้อควายอ้วนเราก็ อ่าสามารถที่จะ อ่า เขาเรียกว่า เลือก ตามความเหมาะสมของเรา อย่างเราทำนาทำไร่ทำสวนไปด้วยเราก็ เลี้ยงเป็นควายอ้วน ขายเพื่อขายเป็นเนื้อ ก็ยังได้นะครับนะอันนี้ลุงบุญส่งก็ขอนำเสนอและ ให้ข้อมูลนะครับนะถ้าจะซื้อเลี้ยงอย่างลุงบุญส่งเพื่อเป็นควายฝูงเพื่อขยายพันธุ์ อ่าก็ อ่าซื้อพ่อพันธุ์นะครับรุ่นตะกอ อ่าถ้าเราอยากจะได้ อ่าพันธุ์ เขาเรียกว่าพันธุ์แท้หรือ อ่า แม่พันธุ์เราก็หาน้ำเชื้อให้เขาผสมเทียม นะครับนะ อ่าถ้า ในท้องตลาดคนที่ผสมเทียมแพงเราก็ ขอพึ่งทางเขาเรียกว่า อ่าสัตวแพทย์นะครับนะที่ประจำอำเภอนั้นเขาก็ อ่าร้องขอเขาให้มาผสมเทียมให้นะค่อนข้างที่จะ อ่า ต้นทุนต่ำ นะครับนะนี่ลุงบุญส่งก็ขอนำเสนอ นะครับถ้าจะซื้อเลี้ยงช่วงนี้โอกาสเหมาะนะครับนะสำหรับผู้ที่ อ่าจะเลี้ยงควายเพื่อที่จะ อ่า เขาเรียกว่า เพิ่มเติมเสริมรายได้จากท่านที่ทำอาชีพทำนาทำไร่ทำสวน เราก็มีเขาเรียกว่าพื้นที่หรือมีหญ้าสดอยู่ นะครับนะเราก็ อ่าตัดเอาหญ้า นะครับในแปลงนาแปลงไร่แปลงสวนนั้นมาให้ควายกิน เราก็ประหยัดต้นทุนในเรื่องของ อ่าในเรื่องของ ใช้ ยาฆ่าหรือในเรื่องของใช้แรงงานอื่นแล้วก็ ตัดทิ้งเปล่าๆนะครับนะเราก็ อ่า ตัดแล้วก็นำมาให้วัวให้ควาย นะครับได้กิน อ่าได้เราก็เพิ่มเติมเสริมรายได้เรานะครับนะอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำในวันนี้นะครับนะที่ อยากจะให้ท่านลอง นะก็เป็นข้อคิดและติดตามคลิปของลุงบุญส่งได้แนะนำเอาไว้ นะครับนะหลายๆคลิปตั้งแต่ต้นมานะครับนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลหนึ่งที่ลุงบุญส่งพยายามที่จะเผยแพร่ ให้ท่านเพื่อ นำไปประกอบการตัดสินใจในการดำเนินชีวิตหรือการยังชีพในการประกอบอาชีพนะครับ นี่ก็ลุงบุญส่ง ก็ ให้ข้อมูลในเรื่องของ อ่าการ ซื้อควายมาเลี้ยงในช่วงที่ราคาควายถูกเราก็ ซื้อต้นทุนที่ถูกลง นะครับนะเราเลี้ยงเราก็สามารถที่จะ มีโอกาส ที่ราคาควายแพงข้างหน้ามันจะเป็นวงรอบอย่างนี้นะครับนะอีกสัก สองปีนะครับนะสองปีหรือสามปีแต่ก็ขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่า demand supply นะครับหรือการผลิตหรือการ ความต้องการของตลาด นะครับของมีมากนะครับนะก็ถูกของมีน้อยก็แพง ไม่ว่าพืชผลการเกษตรต่างๆนั้นก็ค่อนข้างที่จะ เหมือนเหมือนกันนะครับนะ นี่ก็ลุงบุญส่งก็ขอให้ข้อคิด เพียงเท่านี้ก่อนครับโอกาสต่อไปนั้นลุงบุญส่งก็จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ การเลี้ยงควายต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ